สวัสดีครับ ผม บี บี เค เค View ครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเครื่องกรองน้ำระบบ อาร์ โอ ยี่ห้อ Coway รุ่น ซินนามอน เป็นเครื่องกรองน้ำแบบ Subscribe หรือเรียกง่ายๆก็คือเครื่องกรองน้ำแบบจ่ายรายเดือน ถ้านึกไม่ออกว่ามันเป็นยังไง ก็ให้นึกถึงการที่เราจ่ายค่าสมาชิก Disney Hotstar หรือ Netflix นั่นแหละครับ อย่างเจ้า Coway รุ่น ซินนามอน ที่ผมเลือกใช้เนี่ยครับ มันมีค่าบริการรายเดือนอยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ซึ่งเขาก็จะตัด สี่ร้อยเก้าสิบ บาท จากบัตรเครดิตของผมทุกเดือน เป็นเวลา ห้า ปีหรือ หกสิบ เดือนนั่นเองครับ โดยที่ในทุกๆ สอง เดือนเนี่ยเขาจะส่งพนักงานเรียกว่าโคดี้นะครับเข้ามาทำความสะอาดเครื่องให้นะครับ และทุกๆ สี่ เดือนก็จะมีพนักงานเข้ามาเปลี่ยนไส้กรองให้นะครับ พอคิดดูแล้วก็เหมือนกับเราจ่ายค่าน้ำแค่วันละ สิบหก บาทเท่านั้นเอง ว่าแต่คุณภาพน้ำที่ได้จากเจ้า Coway ซินนามอนเนี่ยมันคุ้มค่าสมราคากับเงินที่เราจ่ายไปทุกเดือนหรือเปล่า เดี๋ยวลองมาดูกันครับ กรองน้ำระบบ ยู วี เครื่องเดิมที่ผมเคยใช้นะครับ คือเครื่องนี้ตั้งแต่เปลี่ยนไส้กรองมาเนี่ยผมก็รู้สึกว่ารสชาติน้ำมันก็แปลกๆนะครับ มันเลยทำให้ผมไม่ค่อยอยากดื่มน้ำที่บ้านนะครับ แล้วสุดท้ายผมก็ต้องซื้อน้ำขึ้นมาดื่มบนห้องอยู่ดีครับ นี่จึงเป็นที่มาทำให้ผมมองหาเครื่องกรองน้ำตัวใหม่ครับ อันนี้คือที่กดน้ำนะครับ เวลาที่ผมต้องการจะกรองน้ำผมก็จะต้องมาเปิดน้ำที่หัวก๊อกตัวนี้นะครับ แล้วก็เวลากรอกน้ำก็ต้องถือขวดรองครับ เพราะว่าไอ้เจ้าก๊อกตัวนี้มันอยู่ตรงซิงค์ล้างจานพอดีนะครับ มันก็ไม่สามารถวางขวดน้ำหรือว่าภาชนะที่ผมจะใส่สำหรับรองน้ำได้สะดวกนะครับ ผมก็ต้องถือไว้อย่างเงี้ยจนกว่าน้ำจะเต็มขวดนะครับ หลังจากผ่านไปครึ่งชั่วโมงนะครับ เครื่องกรองน้ำเครื่องใหม่ของผมก็ถูกติดตั้งโดยช่างของ Coway เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตำแหน่งสำหรับการวางเครื่องกรองน้ำเครื่องนี้นะครับจำเป็นจะต้องมีแหล่งน้ำอยู่ใกล้ๆนะครับ หมายถึงมีท่อน้ำนะครับที่จะเชื่อมต่อเข้ากับตัวเครื่องนะครับแล้วก็มีแหล่งไฟนะครับ คือมีที่เสียบปลั๊กไฟนะครับ เพื่อให้เครื่องนี้สามารถทำงานได้นะครับ ในส่วนท่อน้ำเนี่ยช่างจะมีสองท่อด้วยกันนะ คือหนึ่งคือน้ำเข้ากับอีกช่องหนึ่งคือช่องน้ำออกนะครับ อันนี้ก็จะต้องมีให้เขาด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปิดฝาด้านบนให้ดูนะครับ ซึ่งเจ้าฝาด้านบนเนี่ยเปิดง่ายมากๆนะครับ เป็นระบบเลื่อนแล้วล็อกนะครับ เป็นระบบฝาสองชั้นนะครับ ฝาอีกชั้นหนึ่งด้านในเนี่ยจะมีตัวฟิลเตอร์ตัวหนึ่งอยู่ด้วยนะครับ ซึ่งเจ้าฟิลเตอร์ตัวนี้ทำหน้าที่ในการป้องกันการสะสมของแบคทีเรียในถังน้ำนะครับ ตัวถังน้ำเนี่ยมีความจุน้ำได้ถึง ห้า ลิตรนะครับ และตัวเครื่องก็สามารถผลิตน้ำได้ สามจุดสอง ลิตรต่อชั่วโมงครับ หลังจากเห็นด้านบนกันไปแล้ว เราลองมาดูด้านข้างกันบ้างครับ ด้านข้างเนี่ยจะเป็นที่เก็บฟิลเตอร์ สาม ตัวด้วยกันนะครับ ซึ่งตัวฝาเนี่ยก็ถอดง่ายมากๆ แต่เราต้องถอดฝาบนออกก่อนนะครับ ถึงจะถอดฝาด้านข้างได้นะครับ ฝาด้านข้างก็จะเป็นระบบเลื่อนและล็อกเหมือนกันครับ เครื่องกรองน้ำรุ่นนี้นะครับ เป็นเครื่องกรองน้ำแบบทำงาน หก ขั้นตอนครับ ผ่านไส้กรอง สี่ ตัวนะครับ สาม ตัวที่เราเห็นอยู่ในภาพเนี่ยก็มีขนาด แปด นิ้วนะครับ แต่ละตัวนะครับก็ทำหน้าที่แตกต่างกันไปนะครับ ตัวแรกนะครับด้านขวาสุดเนี่ยก็ชื่อเจ้า Neo นะครับทำหน้าที่กำจัดสารแขวนลอยนะครับ พวกตะกอนใยผ้าสนิมท่ออะไรเงี้ยครับ ส่วนตัวที่สองที่อยู่ตรงกลางชื่อเจ้า อาร์ โอ นะครับ ตัวนี้ก็จะทำหน้าที่กำจัดพวกแบคทีเรียที่ปนเปื้อนมากับน้ำนะครับ ตัวที่สามชื่อเจ้า Inno นะครับ Inno เนี่ยทำหน้าที่ในการกำจัดกลิ่นไม่พึงประสงค์ที่อยู่ในน้ำนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกลิ่นคลอรีนหรือพวกเบนซินอะไรเงี้ยครับที่ปนเปื้อนมากับน้ำนะครับ ตัวสุดท้ายก็จะอยู่ในเครื่องที่ผมถ่ายให้ดูในตอนเมื่อสักครู่นี้นะครับสำหรับการใช้งานเจ้าเครื่องกรองน้ำรุ่นนี้นะครับก็ง่ายมากๆเลยครับ บนเครื่องเนี่ยจะมีปุ่มอยู่ สี่ ปุ่มด้วยกัน แต่ สี่ ปุ่มนี้จะแบ่งการทำงานเป็น สอง ระบบนะครับ โดย สาม ปุ่มด้านบนจะเป็นการเลือกปริมาณน้ำที่เราต้องการนะครับ ส่วนปุ่มตรงกลางด้านล่างเนี่ยจะเป็นการกดเพื่อให้น้ำไหล และกดอีกครั้งเพื่อให้น้ำหยุดนะครับ โดยเจ้าปุ่มนี้เนี่ยมันมีฟังก์ชันพิเศษครับ ถ้าหากเรากดค้างไว้ สอง วินาทีขึ้นไป น้ำจะไหลออกมาเรื่อยๆนะครับ จนกว่าเราจะกดอีกครั้งเพื่อให้มันหยุดนะครับ เจ้าเครื่องกรองน้ำเครื่องนี้นะครับก็มีอุปกรณ์เสริมชิ้นหนึ่งครับที่เขาแถมมาให้นะครับมันคือสายยางนะครับซึ่งหัวด้านที่เป็นหัวจุกเนี่ยครับสามารถเอาไปเสียบเข้าตรงช่องที่น้ำไหลออกมาได้เลยนะครับแล้วก็เราก็เอาหัวอีกด้านนะครับเอาไปใส่ถังน้ำที่เราต้องการเติมได้นะครับซึ่งในกรณีนี้เนี่ยเราก็สามารถใช้ปุ่มกดแบบสองวิเติมน้ำให้เต็มในภาชนะที่เราต้องการได้นะครับหรือถ้าเราเลือกปุ่มทางขวาสุดเนี่ยน้ำก็จะไหลออกมา หนึ่งพัน มิลลิลิตรนะครับซึ่งเหมาะสำหรับเวลาที่เราเอาไปใส่ หม้อที่เราจะทำแกงหรือทำอาหารได้นะครับสำหรับสัดส่วนของเจ้า Coway ซินนามอนนะครับก็จะอยู่ที่ความกว้างนะฮะหน้ากว้างของมันเนี่ยอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเซนติเมตรนะครับและความสูงอยู่ที่ประมาณ สี่สิบจุดห้า เซนติเมตรนะครับส่วนความลึกเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบ เซนติเมตรครับ และนี่ก็คือช่วงที่สำคัญที่สุดของคลิปนี้นะครับคือการทดสอบคุณภาพน้ำนะครับโดยผมจะทำการวัดคุณภาพน้ำ จากน้ำสี่ตัวอย่างด้วยกันนะครับโดยแก้วแรกที่เห็นอยู่ในจอตอนนี้ก็คือน้ำประปานะครับซึ่งผมเปิดมาจากก๊อกน้ำสดๆเลยนะครับค่าที่ได้ก็อยู่ที่ประมาณสองร้อยนะครับ ส่วนขวดนี้ก็คือน้ำที่อยู่ในร้านสะดวกซื้อนะครับซึ่งเป็นน้ำที่ผมดื่มเป็นประจำนะครับ ลองมาดูค่าที่ได้ครับ อยู่ที่ เจ็ดสิบสอง นะครับ อันนี้คือค่า ที ดี เอส ในน้ำนะครับและขวดที่สามนี้นะครับ เป็นน้ำที่ได้จากเครื่องกรองน้ำเครื่องเก่าของผมนะครับลองมาดูกันว่าค่าที่ออกมาเป็นเท่าไหร่ครับ สองร้อย เหมือนไม่ต่างจากน้ำประปาเลยนะครับ อ่าอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดนะครับ อืมใกล้เคียงกับน้ำประปามากๆเลยครับและในแก้วสุดท้ายนี้ก็คือน้ำที่ออกมาจากเครื่องกรองน้ำ Coway ซินนามอนนะครับอยู่ที่สิบเจ็ดนะครับ อ่าเห็นตัวเลขแล้วก็ลองเอาไปตัดสินใจกันดูนะครับ และเรามาดูผลอีกครั้งหนึ่งนะครับ รสชาติของน้ำที่ได้จากเครื่องกรองน้ำ Coway นะครับผมรู้สึกว่ามันมีความหวานมีความสดใสผมก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้รับประโยชน์จากคลิปนี้นะครับในการตัดสินใจเลือกเครื่องกรองน้ำสักเครื่องไว้ที่บ้านนะครับ